บางคนนะคะก็ดื้อมากเลย กินมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นอะไร เอางี้วันนี้นะ หมอเดินไปซื้อเนื้อหมูมาให้ดูเลย อันนี้นะคะเป็นเนื้อหมูที่ไม่มีแบคทีเรีย ส่วนนี่คือเนื้อหมูที่มีแบคทีเรีย ทีนี้ เวลาที่เราใช้ตะเกียบใหม่ๆของเราเนาะอ่า คีบหมูนะคะที่มีแบคทีเรียขึ้นมา เอาไปปิ้ง เสร็จแล้วพอ ไปปิ้งแล้วเนื้อสุกเรียบร้อยไม่มีแบคทีเรีย แต่ ขอโทษค่ะ แบคทีเรียอยู่นี่ อยู่ที่ตะเกียบของคุณ แล้วพอคุณเอาตะเกียบของคุณ ไปคีบหมูที่ไม่มีแบคทีเรีย เข้าปาก มันก็เข้าปากคุณ เข้าใจไหมคะ มันไม่มีใครรู้หรอกว่าวันหนึ่ง คุณจะเจอหมูดี หรือหมูที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นการที่คุณฝึกในการใช้ตะเกียบแยกกันตั้งแต่แรกหรือใช้ที่คีบอันนึงกับตะเกียบที่เข้าปากคุณอันนึง มันก็ช่วยทำให้คุณปลอดภัย ต้องขออนุญาตนะคะ นี่คือภาพของน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุ ยี่สิบสาม ปี ที่เขาก็เป็นเหมือนพวกคุณนั่นแหละ ที่เขาก็ใช้ชีวิตปกติ มาเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งเขาก็เกิดโชคร้ายไปหยิบเอาเนื้อหมูที่มันมีแบคทีเรีย กินเข้าไป เพราะฉะนั้นไม่มีใครทราบหรอกค่ะว่าวันไหนจะเป็นวันโชคร้ายของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวของเราให้พร้อมไว้ก่อนนะคะ แล้วถ้าเราเป็น เหมือนอย่างน้องผู้หญิงคนนี้ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะเราจะมีการติดเชื้อที่สมองที่เยื่อหุ้มสมอง หรืออาจจะเข้าไปในหูแล้วทำให้ไม่สามารถได้ยินเลยอีกตลอดชีวิตนะคะ รวมทั้งอาจจะมีการเดินที่ผิดปกติไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะเตือนพวกคุณคุณก็แค่เราควรจะทำตัวเราให้ลดความเสี่ยงตั้งแต่ต้นนะคะ สิ่งที่หมอแนะนำนะคะไม่ได้ยากอะไรเลย แค่อยากให้พวกคุณทุกคนแยกตะเกียบระหว่างตะเกียบที่เราใช้กับหมูดิบกับตะเกียบที่เราคีบเข้าปากเราแค่นั้นเองค่ะ หวังว่าเราจะไม่แจ็คพอตเจอหมูที่มีเชื้อนะคะ